วิญญาณของเมียน้อย ก็ไปเข้าฝันพระที่อยู่ในวัดดอน
เจียงซือถูกหมอผีปลุกขึ้นมา ซึ่งเจียงซือประเภทนี้จะเกิดขึ้นจากวิญญาณของคนตายที่ออกจากร่างไม่ได้
ตำนานป่าช้าวัดดอน สุสานแสนศพ ป่าช้าวัดดอน หรือสุสานวัดดอน หรือสุสานแต้จิ๋ว เป็นสุสานที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุง มีขนาดพื้นที่กว่า 150 ไร่ ตั้งอยู่กลางเมืองในซอยเจริญกรุง 57 ในช่วงแรกเริ่มเป็นวัดดอน หรือวัดบรมสถน สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 แต่เมื่อถึงสมัยรัชกาลที่ 5 หรือราวปี 2442 ชาวจีนแต้จิ๋วจำนวนมาก ที่ได้ย้ายเข้ามาในประเทศไทย ก็ได้บริจาคเงินช่วยกันสร้างสุสาน เพื่อฝังศพบรรดาชาวจีนเชื้อสายแต้จิ๋วที่เสียชีวิตในแผ่นดินไทย ผู้คนเชื่อว่าศพที่ถูกฝังที่นี่มีราวๆแสนศพเลยทีเดียว มีทั้งศพไร้ญาติ ศพผู้ป่วย ศพผู้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เรียกได้ว่ามีทุกเหตุแห่งการเสียชีวิต ที่สำคัญส่วนใหญ่ ตายด้วยอุบัติเหตุ หรือที่เรียกว่าตายโหง ทำให้วิญญาณที่นี่ค่อนข้างจะเฮี้ยน ดังนั้นในอดีต หากเรียกให้คนขับแท็กซี่ รถเมล์ หรือสามล้อมาส่งบริเวณป่าช้าวัดดอน จะไม่มีใครยอมมาส่ง เพราะหลายรายที่เข้ามาส่ง ได้เจอกับเรื่องหลอน เช่น ขาเข้ามากับลูกค้า แต่ขากลับได้วิญญาณติดรถไปด้วย หรือบางครั้ง มีคนเรียกให้ไปส่งที่ป่าช้า พอถึงที่หมาย หันไปเรียกลูกค้า ก็พบว่าเหลือแต่เบาะหลังอันว่างเปล่า จึงได้รู้ว่า ลูกค้าก็คือวิญญาณ นอกจากเรื่องหลอนๆ ของบรรดาคนขับรถแล้ว ที่นี่ยังมีตำนานอันโด่งดัง ของผีสาวแม่ลูกอ่อนอยู่ด้วย เรื่องมีอยู่ว่า เมียหลวงจับได้ว่าสามีมีเมียน้อย และทำให้เมียน้อยท้อง เมียหลวงโกรธมากจึงไปเล่นงานเมียน้อยจนตายทั้งกลม หลังจากนั้น วิญญาณของเมียน้อย ก็ไปเข้าฝันพระที่อยู่ในวัดดอน บอกว่าร่างของเธออยู่ในโรงพยาบาล ช่วยเอาไปทำพิธีฝังที่ป่าช้าให้ที พระวัดดอนไปที่โรงพยาบาล และได้พบศพสองแม่ลูกจริงๆ แต่ว่าหลังจากที่ทำการฝังแล้ว ผู้คนที่ผ่านไปมา กลับได้พบผู้หญิงตาแดงๆ ยืนอุ้มลูกอยู่ข้างทางเป็นประจำ ป่าช้าวัดดอน เป็นตำนานหลอนมาเช่นนี้ จนกระทั่งในปี 2539 มีโครงการสวนสวยในป่าช้า สวนสวยสมาคมแต้จิ๋ว โดยได้มีการปรับปรุงป่าช้าวัดดอนบางส่วน เพื่อใช้เป็นสวนสาธารณะ และเป็นพื้นที่ออกกำลังกาย แม้จะยังหลงเหลือฮวงซุยอยู่ แต่เมื่อมีผู้คนเข้ามาใช้บริการทุกเพศทุกวัย มีการทำกิจกรรมของชมรมต่างๆ ปรับปรุงการตกแต่งให้ร่มรื่น เหมาะแก่การออกกำลังกาย หรือมีแม้กระทั่งร้านกาแฟ ป่าช้าวัดดอน ก็ไม่ได้มีความน่ากลัวแบบเดิมๆอีกต่อไป
เจียงซือ แวมไพร์ผีดิบจีน เชื่อกันว่าเจียงซือเป็นผีดิบกึ่งแวมไพร์ของจีน ชื่อของมันแปลว่าศพแข็ง มันคือแวมไพร์ที่นอนอยู่ในโลงศพหรือถ้ำในเวลากลางวัน และในเวลากลางคืนจะออกหากินด้วยการดูดเลือดของมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆ บ้างก็ว่าเจียงซือเกิดจากวิญญาณของคนตายที่ไม่ยอมออกจากร่าง เป็นเหมือนคนที่ไม่มีสติ มีลักษณะคล้ายสัตว์ มองไม่เห็น คิดหรือพูดไม่ได้ แต่จะค้นหาเหยื่อด้วยการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่น หรือโดยการตรวจจับการหายใจแทน จึงมีตำนานกล่าวว่า หากเจอเจียงซือให้กั้นหายใจ จึงจะหนีรอดได้ แม้ว่าเจียงซือตัวแรกจะเป็นผีดิบที่ใส่ชุดขุนนางสมัยราชวงศ์ชิง แต่รูปลักษณ์ของมันก็มีความแตกต่างกันได้ ขึ้นอยู่กับสภาพการย่อยสลายของศพ บางตนอาจดูไม่ต่างกับตอนมีชีวิตอยู่ ในขณะที่บางตนเปลี่ยนไปจนน่าสะพรึงชวนขนหัวลุก จุดเด่นของเจียงซือคือ มีผิวที่ขาวซีดและมีขนยาว ซึ่งเกิดจากเชื้อราที่เจริญเติบโตบนร่างกาย ผมยุ่งเหยิง ลิ้นยาวมาก เล็บที่แหลมคมสีดำ ดวงตาแดงช้าง มักกระโดดแทนการเดิน และจะยื่นแขนทั้งสองข้างออกไปข้างหน้าเสมอ เหยื่อมักจะถูกดูดเลือด และดูดพลังชีวิตออกไปพร้อมๆกัน ผู้ที่โดนเจียงซือกัด หากไม่ตายก็จะกลายเป็นเจียงซือเหมือนกัน บ้างก็ว่าเจียงซือถูกหมอผีปลุกขึ้นมา ซึ่งเจียงซือประเภทนี้จะเกิดขึ้นจากวิญญาณของคนตายที่ออกจากร่างไม่ได้ เพราะบาปหนัก หรือตายจากการฆ่าตัวตาย หากถูกปลุกหลังจากตายไปไม่นาน จะมีรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายกับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ บางตำนานก็บอกว่า แท้จริงแล้ว เจียงซือเป็นความเชื่อในทางไสยศาสตร์ของลัทธิเต๋าหรือเหมาซาน มีความเชื่อว่าเมื่อมีคนตาย ศพจะต้องถูกฝังที่บ้านเกิด ในสมัยโบราณการเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบาก นักบวชในลัทธิเหมาซานจึงทำพิธีปลุกศพให้ขึ้นมากระโดดตามตัวเป็นขบวน โดยมีการสั่นกระดิ่งเป็นเครื่องให้จังหวะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพิธีลับ ห้ามให้ชาวบ้านทั่วไปเห็นเด็ดขาด พิธีนี้จะทำกันสองคน โดยผู้ที่ทำจะสวมเสื้อคลุมตัวใหญ่ คลุมตัวไว้ทั้งหมด และแต่งตัวศพด้วยชุดคลุมสีขาว และคลุมศีรษะด้วยผ้าคลุม พร้อมกับใช้โคมไฟเป็นเครื่องนำทาง ในขณะที่ออกเดินทางจะร้องบอกเตือนอยู่เป็นระยะระยะว่าให้ระวังอุปสรรคต่างๆที่อยู่ข้างหน้า มักจะทำพิธีนี้เวลากลางคืน เพื่อหลีกเลี่ยงการมีผู้พบเห็น และสภาพอากาศที่เย็นเหมาะกับการทำพิธี ศพของผู้ตายจะมองไม่เห็นผู้นำทาง เนื่องจากถูกปิดบังไว้ด้วยเสื้อคลุม พวกมันมีจุดอ่อนหลายอย่าง แต่ที่เห็นส่วนใหญ่ก็คือ ยันของลัทธิเต๋า ให้นำไปติดที่หน้าผากของเจียงซือ พวกมันจะหยุดชะงักไปไหนไม่ได้ มันกลัวเสียงไก่ขัน เชื่อว่าวิญญาณร้ายที่ได้ยินเสียงไก่ขัน จะถอยกลับไปยังที่ซ่อนตัวของมัน เพราะเชื่อว่าไก่มีความเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ขึ้น กระจกเงา เชื่อว่าเจียงซือจะกลัวภาพสะท้อนในกระจกของตัวเอง และเผ่นหนีไป จุดอ่อนอีกอย่างก็คือข้าวสาร ให้โปรยเมล็ดพืชหรือข้าวไว้ตามทางเดิน หรือหลังคาบ้าน เพราะเจียงซือจะต้องก้มลงนับเมล็ดข้าวทุกเมล็ด อาจถ่วงเวลาให้หนีรอด หรือทำให้มันนับเมล็ดข้าวจนถึงเช้าได้ อย่างไรก็ตาม มีผู้แย้งว่า แท้จริงแล้วเรื่องเจียงซือ หรือพิธีขนศพนี้ เป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้นมาบังหน้า ของขบวนการลักลอบขโมยศพแบบผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นไปได้ว่าการที่เห็นศพกระโดดได้เป็นขบวนนั้น คือการที่มัดศพกับท่อนไม้ต่อๆกัน หรือแบกขึ้นหลัง